เอามาดูเรื่องการบ้านการเมืองกันหน่อยแล้วกันนะครับประเด็นหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะกรณีคุณชวนหลีกภัย
ครับ อืม
ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับออกประกาศระเบียบสภาผู้แทนราษฎรฮะว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการในการกระทำกิจการเกี่ยวกับการสืบพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงมีหลายเรื่องด้วยกันแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือกรณีเมื่อกรรมาธิการจะกระทำกิจการพิจารณาสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดให้ประธานกรรมาธิการทุกคณะรายงานต่อประธานสภาให้ทราบภายในวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ว่าจะเชิญผู้ใดหรือหน่วยงานใดเข้ามาร่วมพิจารณาในสัปดาห์ถัดไปก็เลยเป็นประเด็นว่าโอ้โหทำเกินหน้าที่หรือเปล่า
ครับ อืม อืม
เออ
ทำ
มันก้าวไก่
ก้าวก่ายกิจการของกรรมาธิการหรือเปล่า
อืม
แล้วแล้วที่สำคัญมันมีกรณีที่ว่าถ้าสมมุติว่าจะมีใครเชิญมา
อืม
สมมติว่าเชิญคนสมมติว่ามีการเชิญท่านนายกใช่ไหมแล้วมีคณะกรรมการกรรมาธิการหลายชุดต้องการจะเชิญมา
ครับ
ครับ
เพื่อไม่ให้มีความซ้ำซ้อนให้มีการพูดคุยกันในคณะกรรมาธิการหลายชุดที่จะเชิญมาก่อน
อืมอืม
อืม
ว่าใครจะเป็นผู้สอบหรือว่ากรรมการเพราะกรรมาธิการพร้อมใจกันสอบร่วมกันสอบเลย
ครับ อ่า
ครับ
หรือคณะเดียวสอบ
อืม
แต่กรรมาธิการคณะอื่นส่งตัวแทนเข้ามาร่วมสอบ
อ่า
อ่า คือเรื่องนี้พอมันออกมาในจังหวะที่มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับการส่งจดหมายเรียกเชิญนายกรัฐมนตรีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับมาสอบ
ครับอืม
เรื่องอำนาจในการเสนอพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
ทำได้หรือเปล่าเพราะถวายสัตย์ไม่ครบเนี่ยให้คนมองว่าอ้าวมันเป็นการเมืองที่มีการเข้า
นี่ฮะ
ช่วยเหลือนายกอะไรกันหรือเปล่าโดยเฉพาะทางฝั่งฝ่ายค้านที่เขาตั้งข้อสังเกตมาทันทีบอ
ครับ
ครับ
กว่า คุณจิรายุห่วงทรัพย์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการกิจการศาล
ครับ
บอกว่า
อืม
นี่เป็นการที่ ประธานสภานี่ก้าวก่ายการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติ
ครับ
แทรกแซงการทำงานฝ่ายนิติบัญญัติของคณะกรรมาธิการหรือเปล่า
อืม
อ่าและที่สำคัญคือเขาน่ะไม่ใช่ลูกน้องประธานสภานะ ดังนั้นเรื่องนี้เขาไม่ยอม จะขอให้ประธานคณะกรรมการกิจการสภานะครับเรียกคุณชวนหลีกภัยสอบด้วย
อืม อืมนี่ฮะ
คุณเพราะว่าคุณชวนอ่ะเอาอำนาจอะไรมาสั่งแล้วทีนี้จะปรึกษากับวิปฝ่ายค้านกรรมาธิการซีกฝ่ายค้านทั้งหมดเพื่อดำเนินการกับประธานสภาด้วย
นี่ฮะเขาบอกว่านายชวน
โอ้โห ครับ
เอาอำนาจอะไรมาสั่งนะฮะ
ครับ
ตัวเองเนี่ยก็เป็นประธานกรรมาธิการศาลเหมือนกันเนี่ยนะยืนยันเลยว่าถ้าถ้าไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรายงานคุณชวนนี่ฮะคุณชวนก็มีหน้าที่
อ่า
เรียกว่าดูแลเกี่ยวกับกิจการของสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะกรรมาธิการก็เป็นอีก
ครับ
section หนึ่งแต่ไม่ได้หมายว่าคุณชวนเนี่ยจะมายุ่งเกี่ยวได้นี่ฮะ
อืม อืม
ต่อมาครับคุณชวนหลีกภัยก็เลยให้สัมภาษณ์เลย
อืม
หลังจากเกิดเรื่องที่ว่าคุณ จิรายุเนี่ยนะฮะไปพูดคุณจิรายุนี่พูดในสภาเลยนะ
ครับ ครับ
นี่ฮะคุณชวนก็เลยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าระเบียบดังกล่าวเป็นข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่กำหนดไว้เช่นนั้น
ครับ
ครั้งนี้เป็นระเบียบใหม่นะ
ใช่ใช่เพราะว่าพอ
นี่ไง
พูดง่ายๆว่าพอมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ใช่ปะ
อืม
ของเก่าปีหกศูนย์
อืม
ก็ต้องมีการออกระเบียบการประชุมสภาใหม่ที่ที่เขาที่เขา
อืม
อ๋อ
เคย
ครับ
ที่ตอนเปิดสภาช่วงแรกๆที่เขาต้องประชุมกันช่วงแรกๆอ่ะเพื่อออกระเบียบก็คือเขาทำได้ตามอำนาจตามระเบียบประชุมสภาใหม่
อ่าอ่าอ่า อืม คือระเบียบระเบียบสภาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันไปรวมคุมไปถึงขั้นตอนการปฏิบัติงานของกรรมาธิการด้วยหรือเปล่านะ
ใช่ครับ อ่า
เออนะ นึกออกไหม
ครับ
เออมันมันมันจะคุมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเอาละแกก็ว่าอย่างนั้นก็ว่าไปนะนะ
แล้วก็คุณชวนท่านก็ยืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวกับกรณีคำสั่งเรียกของกรรมาธิการของคุณเสรีพิสุทธิ์
อืม ครับ
อืม
ที่จะเรียกนายกกับพลเอกประวิตรเข้าไป
ครับ
อืม
พร้อมทั้งนี้คุณชวนก็ยังสอนมวยกับคนที่ออกมาให้เข้าใจเรื่องนี้ด้วยบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยก็ยังทำงานปกติไม่มีการก้าวก่ายแทรกแซงนะ
ครับ
ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมีโด่งดังอยู่สองสามมีโด่งดังคณะหรือสองคณะเท่านั้นแหละ
อืม
อืม
เออ แต่อยากให้มองเรื่องการทำงานของกรรมาธิการให้มองประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
ครับ
และที่สำคัญนะครับก็คือการต้อง ให้เกียรติผู้ได้รับเชิญ ที่ให้ให้เกียรติผู้ <coughs> ที่กรรมาธิการเชิญมาชี้แจงด้วย
ครับ
ว่าเขาให้ความร่วมมือมาแล้ว แต่ในกรณีที่ที่ผู้เชิญทำผิดกฎหมายเนี่ย
อืม ครับ
ผู้เชิญเนี่ยก็ต้องมีโทษเหมือนกัน
เขาไม่ได้เป็นจำเลยเพราะฉะนั้นเชิญ
อ่า
อืม
เขามาเนี่ย
ไม่ใช่ขู่บังคับให้เขามา
ก็คุยกับเขาดีๆประมาณนี้ไงนะ
อ่า ครับ
อืม
เอานะครับเอามาอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะฮะไปด้วยความรวดเร็วนะฮะเพราะว่ามีหลายเรื่องรออยู่นะฮะ
อ่า